สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมาเยี่ยมฟาร์มของหมอวุฒินะฮะแล้วก็ วันนี้มาขอความรู้จากคุณหมอนะฮะเพื่อ เป็นความรู้เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ นะฮะ ได้รักษาได้ดูแลอาการวัวของตัวเองเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนที่ หมอจะไปถึงนั่นก็คืออาการของมดลูกไหลหรือว่ามดลูกทะลักนะครับ เอาละครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะฮะ ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับหมอ
ครับผมชื่อวุฒิศักดิ์รามกูลครับที่ทุกคนเรียกว่าอ่าหมอวุฒินะครับ
ครับผม ครับผมเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดเจ็ด ครับ
ครับ
เก้าสี่เก้า
ครับ
ศูนย์แปดสองแปด ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะพูดจาภาษาวัว จะมาขอความรู้จากหมออีกแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
มี เอฟ ซี เนี่ยติดต่อเข้ามา เยอะแยะเลยในเรื่องของวัว มดลูกไหลหรือว่ามดลูกทะลัก
อ๋อครับ
นะครับ หมอครับผมเริ่มเลยนะฮะ สาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดอาการแบบนี้มาจากสาเหตุอะไรครับหมอ
อ่าสาเหตุหลักๆเลยครับมาเกิดจากอ่าการเลี้ยงดู แล้วก็การให้การให้อาหารสายพันธุ์บ้าง บางตัวก็ขึ้นอยู่กับ อ่าเวลาเขาท้องลูกเขาโตๆอย่างนี้ครับ
ครับผม
อ่าเขาก็จะมีอาการ แบบว่าลูกเขาดิ้นเขาอะไรมันก็จะจะไอเหมือนว่ามัน จะทำให้แบบช่องคลอดมันขยายมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ครับ แล้วก็บางทีก็เกิดจากเชื้อรา
ครับ
เชื้อรานี่มันก็มาจากฟางบ้าง หรืออาหารที่เราใส่ลำแล้วมันนานอย่างเงี้ยครับ
อื
อ่ามันก็จะทำให้เวลาวัวที่กินเข้าไปแล้วมันก็จะไปทำปฏิกิริยาทำให้แบบว่ามีอาการ
ม
พองตัวของมดลูกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็จะทะลักออกมา
อ๋อ
ครับ
เป็นได้ทุกสายพันธุ์
อ่าเป็นได้ทุกสายพันธุ์ครับ
ส่วนมากที่หมอเจอเนี่ยเจอพันธุ์อะไรเป็นเยอะสุด
อ่าโดยโดยส่วนมากแล้วจะเจอพวกอ่าลูกผสมฮินดูบราซิลครับ แล้วก็ลูกผสมพวกบราหมัน
อ๋อ อ่า
ครับ
ครับผมก็บา
อ่าอย่างชาวเล่แบงกัสจะน้อย
บาซินกับบามันพูดง่ายๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ว่าเป็นพวกลูกผสม
ใช่ครับ
อืม
ยิ่งยิ่งวัวไทยยิ่งไม่ค่อยจะได้เจอเลยครับ
อ่า
เพราะวัวไทยเขาจะได้เดินวัวที่วัวที่เขาเลี้ยงแบบเดินทุ่งเนี่ย
อ่า ครับ
โอกาสที่มดลูกจะไหลน้อยมากครับ
ครับ
เพราะว่าเขาได้เดินเขาได้แบบ ร่างกายเขาได้เผาเผาผลาญไขมันได้แบบ อ่าเหมือนได้ใช้พลังงานเต็มที่
ครับ
ครับ
แต่ก็ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ส่วนน้อย
ส่วนน้อยครับ
ส่วนน้อยอยู่
ใช่ครับ
อ่า ลักษณะอาการนะฮะที่หมอเคยเจอมา อาการเริ่มต้นเขาเป็นยังไง
อาการเริ่มต้นก็จะก็คือว่า อาการเริ่มต้นเขาก็จะเบ่ง
ครับ
เบ่งยกหางโก่งหาง
ครับ
อ่าเหมือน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 วัวจะคลอดลูกอะครับ
ครับ
แต่แต่ไม่ได้คลอดลูกแต่เขาจะ
อืม
อ่าเบ่งช่องคลอดออกมา
อืม
อ่าถ้าพอพอเบ่งช่องคลอดออกมาเป็นแข็งๆปุ๊บแล้วก็จะเป็นตัวมดลูกที่เป็นแท่งๆอะครับ
ครับ ครับ
อ่าแล้วมันจะขยายขยายออกมาจนถึงพวกปุ่มรกปุ่มอะไรที่มันอยู่
ครับ
ครับในกรณีที่ว่าวัวที่ผอมแล้วเราเอามาเลี้ยงให้อ้วนมันก็จะมันก็จะออกได้เหมือนกัน
ครับ อืม
ครับ
อะอาการเหล่านี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับวัวท้อง
ใช่ครับวัวท้อง
วัวท้องว่าง
วัวท้องว่างก็ก็ก็มีอาการทะลักได้ครับ
อ่า
อ่าโดยโดยโดยสังเกตจากคืออายุของแม่วัว
ครับ
แล้วก็การเลี้ยงดูบางทีเราให้อาหารหยาบมากเกินไป
ครับ
อาหารหยาบก็ไปดันให้ตัวมดลูกอ่าปิ้นออกมา
อืม
อ่าการที่มดลูกปิ้นออกมามันจะมีสองกรณี
ครับ
คือเป็นตัวมดลูกแท้ๆกับผนังมดลูกครับ
อืม
อ่าที่เป็นเราเห็นแดงๆเป็นลูกโป่งเงี้ยก็คือผนังมดลูกแต่ถ้าเป็นมดลูกจริงๆก็คือมันจะออกมาเป็นยวงใหญ่ๆเลย
ครับ อืม นั่นคือสาหัสหรือยัง
ใช่ครับสาหัสแล้วครับ
ถ้าออกมาเล็กๆ ยังยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ครับเอเล็กๆเขาเรียกว่าผนังมดลูกเฉยๆครับทะลักออกมาเฉยๆครับ
อ่า ครับ ครับ
แต่ถ้าออกมาใหญ่ก็คือมดลูกทะลักนะครับ
อืม
อ่า
อืม
มันมันจะเกิดได้สองกรณีคือ
ครับ
หลังคลอด
อ่า
แล้วก็ก่อนคลอดครับ
อ๋อ
ก่อนคลอดคือท้องแก่ประมาณแปดเดือนก็แปดเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเขาก็จะบางตัวลูกเขาโตๆมากหรือเราเลี้ยงดีเกินไปอ้วนเกินไปเงี้ย
อืม
มันก็จะทะลักออกมาได้ครับ
อ๋อ คือหมายถึงส่วนมากแล้วเนี่ยจะเกิดอ่าวัวที่ท้องแก่แต่ยังไม่ถึงกำหนดคลอด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
จะมีมดลูกทะลักออกมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
กรณีที่สองก็คือหลังจากวัวที่คลอดลูกแล้ว
ใช่ครับคลอดลูกแล้วประมาณอ่าสิบสองถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คืออาการนี้คือเสี่ยงมาก
ครับคือคือคือ ใช่ครับใช่ครับกรณีที่คลอดแบบอ่ากรณีที่คลอดคือช่วยคลอดลูกเขาโตโต
อืม ครับ ครับ
สองการช่วยคลอดที่ว่าลูกเขาอ่าเกิดการคลอดผิดท่า
ครับ
อ่าเขาก็จะทำให้มดลูกเนี่ยมันขยายตัวมากขึ้นแล้วพอทีนี้มันยังไม่กลับไปเข้าอู่
อืม
มันก็จะเวลามันนอนมันก็จะทะลักออกมา
ครับ
ครับแล้วก็กรณีที่เขาจะเบ่งรกออกมาเนี่ย
ครับ
รกก็คือประมาณสี่ชั่วโมงวัวที่คลอดลูกจะเบ่งรกออกมาปุ๊บมันก็จะมีช่องคลอด
ครับ อืม
หรือมดลูกออกมาตามถ้าบางตัวที่ที่เราไม่ได้ดูแลเต็มที่ครับ
ครับ ครับผม ทีนี้เอาละครับ สาเหตุรู้แล้ว สายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเยอะรู้แล้ว แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะพี่น้องนะ ก็ไม่ต้องตกอกตกใจอะไร ทีนี้เกษตรกรเมื่อเจอกับตัวเองปุ๊บ เบื้องต้นการปฐมพยาบาลหรือว่าการดูแลเขาก่อนที่หมอจะไปถึงเนี่ย แนะนำยังไง
อ๋อก่อนอื่นก็ต้องถ้าเกิดว่าเป็นวัวฝูงก็ต้องแยกแยกก่อนครับแยกให้เขาเข้ามาอยู่อยู่ตัวเดียวก่อนแล้วก็อ่าทำความสะอาดอ่าพวกตัวมดลูกใช้น้ำยาเดตตอนอ่าฉีดล้างเพื่อไม่ให้เกิดการติดเชื้อครับพี่
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็อ่าโทรเรียกอ่าหมอมาทำการยัดแล้วก็เย็บเข้าเลยครับ
ครับ ครับ แล้ว อ่า ของกิน ยาเบื้องต้น
อ่าแนะนำคือยาเบื้องต้นคือให้ให้ใช้พวก เอ ดี สาม อี แล้วก็ E ซีลีเนียม
อืม อืม
ครับมันจะช่วยได้ อ่ากับวัวที่อ่าอุ้มท้อง
อืม ครับ
อ่าแล้วก็วัว อ่าหลังคลอด
อืม
ก็ฉีด เอ ดี สาม อี ฉีดคาโตซานได้
ครับ อ่า กรณีที่เราเห็น เห็นแล้วว่ามดลูกทะลักออกมา
ครับ
มียาตัวไหนช่วยได้เบื้องต้นบ้าง
อ่าเบื้องต้นยาตัวไหนเหรอครับถ้ากรณีที่เห็นมดลูกทะลักแล้วคือทำความสะอาดแล้วก็ใช้น้ำตาลครับ
อ๋อ
น้ำตาลตัวนี้จะช่วยซับน้ำที่อยู่ในตัวมดลูก
ครับ
ให้มันคลายตัวขึ้น
อืม
อ่าแล้วแล้วพอหมอเข้ามาก็จะได้ยัดง่ายๆ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเราไม่ชำนาญเราก็
อ่ะ รอ
เราก็ใช้น้ำเกลือล้างเด็ดตอนทำความสะอาดไว้รอ
อ่ะ แล้วก็รอหมอมา
ใช้ผ้ารองไว้ครับ
ครับ หมอ อ่า เคสแบบนี้อันตรายแค่ไหน
ถามว่าอันตรายถึงชีวิตก็มีครับ
อ่ะ
บางตัวก็ อ่าเป็นมดลูกอักเสบเรื้อรังติดเชื้อผสมไม่ติด
ครับ ครับ อื
ครับแต่ถ้าตัวไหนที่มันน้อยๆก็ไม่เป็นไรครับ
ม ครับ
อาเย็บแล้วก็สามารถ อ่าเช็คดูว่ามดลูกมันเข้าอู่หรือยังแล้วก็ล้างมดลูก
แล้วเขาสามารถกลับมา
กลับมามีลูกได้ครับ
มีลูกได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ๋อ
อ่าคือคือการเลี้ยงวัวของเราบางทีเราเลี้ยงอยู่ในคอกเขาไม่ได้เดินมาก
ครับ
อ่าเขาก็จะอ้วนไขมันเขาจะพอกในตัว
อืม
ในตัวช่องคลอดหรือตัวผนังมดลูกอะไรแบบนี้มันก็จะดันออกมาครับพี่
อืม อ๋ออ้วนมากก็ไม่ดี
อ่าแต่ถ้าเรา ใช่ครับอ้วนมากก็มันดีคือวัววัว
ครับ
วัวตัวเมียเนี่ยบางทีเรา
ครับ
เราเลี้ยงอ้วนมากมันก็จะมีปัญหามดลูกทะลักบ้างมีปัญหา
ครับ
อ่า กีบเรื่องกีบเรื่องการยืนการเดินนะครับมีทุกอย่าง
ครับผมครับ สรุปแล้วก็คือ หนึ่ง การเลี้ยงดู
ใช่ครับการเลี้ยงดูสอง
สอง สายพันธุ์
สายพันธุ์
นะครับ
สามก็อยู่ที่อาหาร
สับสามก็คือเรื่องของอาหารการกินนะฮะ
ใช่ครับอาหารกัน
อ่า การดูแลเบื้องต้น การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็อย่างที่หมอบอกนะครับ
ครับ
ทางที่ดีที่สุดคือตามหมอให้ไว
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าก็เคยมีเคสสูญเสียขึ้นมาแล้วนั่นก็เกิดขึ้นตอนกลางคืน
ใช่ครับ ใช่ครับตอนคืน
ที่เจ้าของนอนหลับพักผ่อน
ใช่ครับคือคือ
เช้ามาก็คือแบบไม่ทันแล้วอย่างนี้ก็มี
ครับคือคือเขาเบ่งจนหมดแรง
ครับ
ครับผมต่อให้เราเอาเข้าได้แต่ทีนี้ร่างกายของวัวเขาไม่พร้อม
อืม ครับ
มันก็มีโอกาสสูญเสีย
อืม
<laughs> มัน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 สูญเสียได้หลายอย่าง
โอ้ ครับผม ครับผม โอ้โหวันนี้ความรู้เต็มๆเลยนะครับพี่น้องครับเอาละครับ
ครับ <laughs> ครับ
ใคร อ่า มีความรู้อยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาที่เบอร์
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับ
เก้าสี่เก้า
ครับ
ศูนย์แปดสองแปดครับ
ครับผม หมอแล้วเคสแบบนี้ กรณีแบบนี้ ค่ารักษา ค่าดูแลอาการแบบนี้ หมอ
ครับ
คิดยังไง
ตอนก็คืออยู่ที่ระยะทางแต่แต่ถ้าเขตพัทยาเขต บางละมุงเขตนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยครับ
ครับ
แล้วแต่ความยากความง่าย
อ๋อ ครับผมครับผมอืม
ครับผมแต่ถ้าเกิดว่า อ่าตรงไกลๆก็มันจะมีบวกค่าน้ำมันแค่นั้นแหละครับ
ครับผม ครับผม
อ่ามันจะมีตรงนั้นครับพี่
ฮะ ผมก็ วันนี้ถือว่าได้ความรู้เต็มๆเลยจากหมอวุฒินะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับหมอครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับ ก็น่าจะ ได้ความรู้ กันไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีความสงสัยนะฮะเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม ติดต่อมาที่เบอร์หมอวุฒิได้เลยนะครับ รับสาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ